ไปหาพ่อหาแม่ก่อนวันแม่ นะครับ หยุดกันหยุดกัน พวกเราเหน็ดเหนื่อย เขาบอกว่าจะให้เข้าทำงานวันนี้บ้าเนี่ย ใช่ไหม เออเสื้อกูยังไม่ได้ซักเลย เราได้ทำความตกลงเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว เฉพาะสมาชิกสหภาพนะครับ ส่วนใครที่ไม่ใช่สมาชิกคนที่เซ็นชื่อเข้าไปทำงานหัวหมุนอยู่นะ ถูพื้นกวาดพื้นเช็ดพื้นรอพวกเราเข้าไป สมน้ำหนา ส่วนใคร ที่ไม่ใช่สมาชิกไม่มีมติณจุดงานที่ไม่ได้มาทำงานอันนี้ก็แล้วแต่พวกมึงเถอะวะ ขาดงานมาร่วมชุมนุมกับเรา บอกแล้วว่าอย่ามา ถ้าขาดงานก็แล้วแต่เขาจะเอาผิดนะครับพี่น้อง อันนี้เราบอกแต่แรกแล้วว่าให้รีบสมัครเป็นสมาชิกซะเดี๋ยวท่านจะเสียสิทธิ์พูดแล้วก็ไม่ฟัง เฮ้อเสียดายยี่สิบบาทมั้ง ไม่เป็นไรครับเราทำความเข้าใจเป็นอย่างนี้ นะครับ ประการถัดมา เราได้ทำความตกลง สงบ อย่าศึกและเขียนไว้ชัดเจน ท่านหลายท่านอาจจะสงสัย เอ๊ะแล้ว ตั้งหลายวันค่าจ้างจะเป็นยังไง ฟังให้ดีพี่น้อง คนที่มีวันลาพักผ่อน เพียงพอ อันนี้เราเข้าใจตกลงกัน และรู้กันมาเมื่อวานแล้วตั้งแต่เช้าจนเย็น หยุดงานมากี่วัน ในวันทำงานนะ จะใช้สิทธิ์หยุดพักผ่อน แทนการนัดหยุดงานได้ค่าจ้างไม่เสียสิทธิ์ทุกๆคนพี่น้อง คำถามต่อมา แล้วฉันไม่มีลาพักผ่อน วันหยุดพักผ่อน จะทำยังไงใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ถ้าไม่มี ให้ใช้สิทธิ์ที่จะได้รับเดือนหนึ่งวันเดือนหนึ่งวัน เดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา จะได้มาเดือนละวันเป็นห้าวัน ให้อนุโลมเอาสิทธินั้นมาใช้พักผ่อนแทนได้ทุกคนพี่น้อง ประการต่อมาคำถามอีกแล้ว ฉันไม่อาจมีได้ถึงแม้จะมีสี่วันได้เดือนละวัน ฉันจะเอาไหนลา ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ฟังให้ดี กรณีไม่มีวันลาพักผ่อนหรือพักผ่อนไม่พอใช้ไปแล้วโฟเลตเดือนละวันจาก สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาแล้วมันไม่มีมันไม่พอใช้หมดแล้ว พี่น้องที่เป็นสมาชิกสหภาพแรงงานการัตสุขภัณฑ์ที่หยุดงาน ให้ใช้ลากิจกรรมสหภาพแรงงาน ไปลาแล้วได้สิทธิ์ไม่เสียวันหยุดที่มาหยุดงานทุกคน สรุปแล้วลาทุกอย่างได้ตังค์หมดพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะอุดจะหาให้พี่น้องมา เพื่อสนองเพื่ออุดความ สำคัญพี่น้องคือต้องได้รับการจ้างหน้าดำหน้าแดง นะครับดังนั้นแล้ว วันอังคารเข้าทำงาน ไปเอาใบลาทุกคนได้ไม่ได้ ได้ไหม ตามที่ผมบอกใครมีพักผ่อนพอยื่นเลยครับลาได้สิทธิ์ไม่เสียสิทธิ์ใดๆ ใครมีไม่พอบอกเขาว่าจะได้เดือนต่อไปให้เอามาใช้โปะเข้าไป โปะแล้วไม่พอเขียนลาย เอาตักลองตัวเนี่ย คนที่นี่มีวันหยุดก็เข้าไปเพื่อที่จะไปเริ่มต้นแล้วจะหยุดวันไหนก็ว่ากันตามตารางวันหยุด นี่คือสิ่งสำคัญที่จะอยากบอกพี่น้อง นะครับ เราหยุดงานเราก็ต้อง มีสิ่งที่รองรับของพวกเรา มีจดหมายน้อยมานะครับ คืออย่างคนที่หยุด วันจันทร์ วันอังคาร ขอบคุณมากครับ แต่วันที่สิบสองตรงกับวันหยุดคือวันจันทร์แล้วจะได้หยุดชดเชยวันพุธหรือไม่ ไปก่อนครับวันอังคารเข้าไปก่อน นะครับเอาตามนี้เลยครับผมบอกเลยว่าเริ่มต้นวันอังคาร จะหยุดวันไหนจะอะไรยังไงไปเริ่มต้นกันใหม่แล้วไปฟัง ทางผู้บริหารเขาจะเตรียมตารางวันหยุดให้เริ่มต้นกันใหม่
ครับขอบคุณครับพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ
ถ้ามันมี
ขอบคุณจากใจจริงขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่มีสิ่งใดนะครับ ที่เรา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณแทนเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณสำหรับเพื่อน
ขอบคุณจากใจจริงนะครับขอให้พี่น้อง จงเชื่อมั่นนะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ
ขอบคุณจากใจจริง พวกเรา
ในการสนับสนุน
จะไม่ทอดทิ้งกันนะครับ ขอให้ยึดหลักว่าไม่มีสหภาพ เราจะไม่มีความสามัคคีกันอย่างนี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณจากใจจริงนะครับขอให้พี่น้อง จงรักษา หัวจิตหัวใจของ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอมอบดอกไม้ ในสวนนี้เพื่อมวล ประชา
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ
จะอยู่แห่งไหน
ขอบคุณครับ
จะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า มอบความหวังดังดอกไม
ขอบคุณพี่น้องขอบ้คุณขอบคุณทุกท่านนะครับ
สี ถวาย
ขอให้พี่น้องครับขอบคุณมากครับ
มา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจ
ขอบคุณ
ให้
แทนเพื่อนๆทุกคนนะครับ
เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา
ที่ ทำให้เราก้าวมาสู่วันนี้
ดวงตะวันทอแสง มีถอยร่างอับ
ขอบคุณพี่น้องจริงๆนะครับ
ปลา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน
เอ่อพี่น้องเดี๋ยวเราจะ ทำปิดการชุมนุมกันนะคะ ให้พี่น้องกลับไปอยู่ในเต็นท์นะคะมอบดอกไม้แล้วเดี๋ยวเราจะ
ขอมอบดอกไม
ทำพิธีการปิดชุมนุมของพวกเราที่เราได้ร่วมกันอยู่มากันยาวนาน
้ ในสว นให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวัง ให้สมตั้งใจ ไม่ได้มองบน
ขอบคุณ
ก้าวต่อไปตามชีวิตสุด สุดกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้
ขอบคุณทุกท่านนะครับถ้าไม่มีพี่น้อง
เป็นกำลังใจ
เราจะไม่มีวันนี้ครับพี่น้อง
ให้ คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คน
ทุกสิ่งทุกอย่างมันหายเหนื่อยเพราะพี่น้องทุกๆคนนะครับ
เดี๋ยวพี่น้องเราจะมาปิดพิธีปิดชุมนุมนะคะของพวกเราพี่น้องอย่าเพิ่งกลับนะอย่าเพิ่งกลับ
ครับ อ้าว คาราบาวแดง ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณจากใจจริงนะครับ ขอบคุณ ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ ดอกไม้ทุกดอกของทุกอย่างผมขอมอบ ให้ความสำเร็จครั้งนี้ให้กับพี่น้องทุกๆคน ทุกๆคนจากพลังของพี่น้องวันนี้ นะครับ เราจะก้าวสู่ความสำเร็จด้วยกันนะครับ ไม่ว่าวันต่อไปข้างหน้าจะเกิดอะไรก็